Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีครับพบกับผมป๊อปปี้นะครับกับ Bangkok Gossip Gossip กระซิบครับวันนี้เนี่ยมีสาวๆมารอคอยผมเยอะมากๆเพราะผมจะไปถามเขาครับว่าความสวยของเขาทำให้เกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างอย่างความหล่อของผมก็เคยเกิดเหตุเหมือนกันอย่างรถไฟชนกันแต่ไม่ได้ชนกันนะฮะชนหน้าผมนี่แหละฮะถึงได้เป็นแบบนี้
เริ่มจากความสวยของสาวอายกระมลเนตรกันก่อนเลย
สวัสดีครับคุณนายครับ
สวัสดีค่ะคุณป๊อปปี
โอ้โห้นี่กำลังจะเป็นเจ้าสัว
เจ้าสาว เจ้าสาวแห่
นะ ที่สำคัญนะครับผมเคยไหมฮะคุณอายที่แบบว่าความสวยของเราเนี่ยเป็นเหตุ
เป็นเหตุอะไรคะ
แบบเป็นเหตุทำให้ผู้ชายต่อยกันเพื่อแย่งเรามีไหม
หูเป็นคำถามที่ไม่เคยเจอมาก่อนค่ะ
อยากรู้อยากรู้ต้องแสดงว่าไม่เคยเจอแต่ต้องเคยมีดิ
ไม่มีไงคะ
เอาไม่มีอะฮะ
ไม่มีคุณป๊อปปี้ จริงๆไม่มีเลย
งั้นเอาอย่างนี้แบบว่าเราสวยจนเกินหน้าเกินตาเพื่อนๆ
เอาจริงๆไม่มีที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือถ้าเกิดสมมติย้อนกลับไปตอนเวลาปกติเราเป็นค่อนข้างหัวโจกที่เหมือนแบบมีเรื่องกับผู้ชายมากกว่าแมนแมนอะ
อ๋อคือต่อยตีกับผู้ชายแทนแล้ว
ไม่ได้เชิงต่อยตีแต่ว่าแบบเฮ้ยแบบห้าวจนบางครั้งผู้ชายแบบว่าเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นแบบสายกิจกรรมที่ทำงานที่โรงเรียนเราก็จะเป็นแบบเด็กกิจกรรมอยู่ part แบบคุมเด็ก stand ตีกลองอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel แบบนั้นแบบว่าเป็นอาหัวหน้าคณะทำพาเลทอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีพรรคพวกเป็นเพื่อนผู้ชายเป็นผู้หญิงเราไม่ใช่สายแบบสวยหวานหรือว่าดูน่าจะถูกจีบได้ในโรงเรียนเลยค่ะ
ถ้างั้นผมถามหน่อยสิว่าอ่ะงั้นย้อนไปก่อนที่จะถูกขอแต่งงาน
ค่ะ
มีผู้ชายมาจีบเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะนะจริงๆมีบ้างแต่ว่าคือเราว่าเราอ่ะมีสไตล์เหมือนแบบเป็นเพื่อนกับพวกผู้ชายมากกว่าเราจะไม่ใช่
เอ้แน่ จริงป่ะฮะ
type ที่ผู้ชายจะชอบนะเรารู้สึก
เรามาเริ่มรู้ตัวเองเนี่ยว่าตัวเราสวยตอนไหนฮะ
เริ่มรู้สึกว่าเราอยากรักสวยรักงามอะตอนอายุ ยี่สิบห้า เราเพิ่งมาเริ่มแต่งหน้าเป็นตอนอายุ ยี่สิบห้าเองค่ะ
แล้วพี่ว่าเนี่ยเคยชมว่าคุณอายสวยบ้างไหมฮะ
พี่ว่านชมตลอดเลยไม่รู้อวยหรือเปล่าไม่คือแบบว่าไม่มีใครชมหนูไงคือพี่ว่านจะเป็นคนที่เขาจะไม่ได้มี stereotype ของความสวยอะไม่ได้ว่าอย่างเงี้ยคือพิมพ์นิยมแต่เขารู้สึกว่ามองว่าสิ่งเนี้ยคือดีแล้วก็อยากให้กำลังใจเราไงเหมือนแบบเติมใจกันนะคะ
ครับ
แหมชมกันไปชมกันมาแล้วก็เลยขอแต่งงานมานซะเลยล่ะพักสักครู่และช่วงหน้ากลับมาเมากับคุณน้องน้ำขิงกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
มาเมากันต่อละกับคุณน้องน้ำขิงล่ะความสวยของเขาจะเป็นเหตุหรือไม่ล่ะไปฟังกันครับ
สวัสดีครับคุณน้ำขิงครับ
สวัสดีค่ะพี่ป๊อปปี้
เข้าประเด็นคำถามเลยความสวยของเราเคยเป็นเหตุบ้างไหมฮะ
ทำไมพี่ป๊อปปี้ถึงพูดแต่เรื่องที่แบบหนูได้ยินมาทั้งชีวิตแล้วอ่ะ
โอ้โห ผมว่าอันนี้เป็นเหตุผลที่ที่ผมฟังอะไรอยู่ครับเนี่ยนะฮะ ไม่เสียเอาผมเลยอยากรู้เลยเนี่ยบอกว่าเราเป็นเหตุมาทั้งชีวิตแล้วเหตุอะไรบ้างยกมาสักตัวอย่างหนึ่งแบบผู้ชายแบบลุมจีบเรามีไหม
ก็มีนะคะก็ลุมจีบเราไม่ถึงก็มันคงไม่เป็นเหตุขนาดนั้น
อ๋อ
แต่ว่าที่เราแบบจดจำได้ก็คือแบบว่าจะมีเพื่อนสมัยประถมวันวาเลนไทน์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเพื่อนคนเนี้ยเขาหายไปทั้งวันเลยอยู่ในห้องก็แบบเหมือนเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวแล้วสุดท้ายพอเลิกเรียนหมดเวลาเนี่ยเขาเอาดอกกุหลาบที่เขาทำทั้งคาบตั้งแต่เช้าจนบ่ายอะแบบเป็นดอกกุหลาบ
อืม เออ
handmade อะ
อ๋อ
เอามาให้เราอย่างเงี้ยเราก็เป็นแบบเหมือนแบบโอ้ประทับใจเพื่อนเขาแบบว่าเหมือนพยายามทำนู่นทำนี่ให้เรา
และเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เรา
โสดโสด
อ้าว
เราชื่นชมในผลงานเขาเราโอ้นี่มันอาร์ตมากเลยเนี่ยสิ่งนี้
ผมว่าผู้ชายก็ต้องแย่งกันนะแย่งกันผลักใส่ไล่ส่งออกไป หยอกเล่นนะคุณผมผมก็พูดเล่นคุณน้ำขิงนะฝากผลงานหน่อยครับผม
ฝากด้วยนะคะละครเรื่องยมทูตกับภูตสาวค่ะเดี๋ยวได้ดูเร็วๆนี้แน่นอน
โอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ